นี้นะครับเพราะว่าผมต้องรอผลตลอดนะครับผมต้องรอผลตลอดนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมไม่ได้ให้มานานแล้วนะสูตรนี้นะครับที่เป็นเลขตารางนะครับแทบจะแบบ นานมากๆนะครับเพราะฉะนั้นครับทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับสูตรรอรัฐบาลค่ะยังไม่ง่วงค่ะนะครับนี่แหละครับรัฐบาลไทยนะครับอันนี้นะครับ สามสามสองแปดสามคืองวดของผลวันที่หนึ่งนะนะครับ เราจะเอามาคำนวณเพื่อให้เป็นของวันที่สิบหกนะครับกันยายนนี้ นะครับแชร์ให้เยอะเลยค่ะขอบคุณมากนะครับโอ้ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับน่ารักกันทุกคนเลยนะครับน่ารักกันทุกท่านนะครับสวัสดีสามร้อยหกสิบคนนะครับคุณนงรักบอกว่ารอรัฐบาลนะครับ รอรัฐบาลค่ะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยไหมนะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้นะฮะอ่ะนะครับสำหรับงวดของวันที่สิบหกนะครับที่เราจะไปต่อนะครับผมคำนวณได้เลข หลักสิบนะเจ็ด นะครับและก็เก้า เขียนตัวใหญ่นะทุกท่านจะได้มองเห็นชัดมีใครเห็นชัดไหมครับเลขตารางปังจริงๆค่ะนะครับลองจับดูได้นะบางท่านนะครับเอาไปจับสามตัวเองก็เข้าก็มีนะครับมีหลายคนเลยนะที่ผมเขียนเลขตารางให้แล้วก็ไปจับเองนะครับเชื่อในความดวงของตัวเองนะครับก็ไปจับเองได้สามตัวบ้างสองตัวบ้างก็ได้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมจะเขียนให้แค่นี้นะครับผมเขียนให้แค่นี้สวัสดีสามร้อยเจ็ดสิบคนแชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากนะครับอ่ะใครที่มาใหม่นะครับรบกวนกดติดตามเพจไปด้วยนะครับเวลาผมไลฟ์สดรอบต่อไปนะครับมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มาใหม่แล้วจะเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้แล้วทักไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับนะทักไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ แชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะมาใหม่ชอบเจ็ดครับนะฮะมาใหม่นะครับอย่าลืมกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้แล้วทักไปขอเข้ากลุ่มนะครับเพราะว่ากลุ่มผมเปิดให้เข้าฟรีจะให้เฉพาะตอนที่ไลฟ์สดนะครับ เลขตารางปังมากจริงๆค่ะจริงๆนะครับขนาดเพจจริงผมนะเพจหลักผมนะไลฟ์สดแล้วไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับแต่ว่านะครับ ผมอยากให้ทุกท่านได้จริงๆผมก็เลยเอามาเพจสำรองนะครับมาเพจสำรองนะครับเพื่อบอกให้ทุกท่านรู้เพราะว่าผมกลัวมันดังนะครับ ผมกลัวมันดังมากผมกลัวมันอั้นมากถึงแม้มันจะอั้นเยอะก็จริงๆนั่นแหละครับมันอั้นเยอะจริงๆนั่นแหละแต่ว่าก็ จะรีบเอามาให้นะครับนะสวัสดีสี่ร้อยหกสิบคนห้าร้อยคนผมจับคู่ให้เลยทุกท่านครับช่วยกันดันคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับว่าจับคู่พิมพ์คำว่าจับคู่ขึ้นมาถึงห้าร้อยคนเดี๋ยวผมเริ่มให้จะเริ่มให้จับคู่ให้เลยนะครับเดี๋ยวผมเน้นให้ด้วยนะครับงวดนี้เป็นงวดที่หกแล้วนะครับมันเข้ามาหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดนะครับดีค่ะสวัสดีค่ะมาใหม่สวัสดีด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาผมไลฟ์สดรอบต่อไปนะครับ สวัสดีค่ะชอบเจ็ดหกเก้าสาม เจ็ดหกเก้าสามเลยโอ้แต่ผมชอบมากเลยนะเจ็ดหกก็ชอบนะนะครับ สวัสดีค่ะชอบเจ็ดค่ะนะครับสวัสดีครับสวัสดีฮะโอ้ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน นะครับคุณจิ๊กหรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยครับคุณจิ๊กชอบเจ็ดหนึ่งนะครับพี่พรบอกว่าชอบเก้า คุณเทียนบอกว่ามาใหม่ค่ะแชร์แล้วค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับน่ารักกันทุกคนเลยนะครับ ชอบเจ็ดเก้าชอบเจ็ดศูนย์นะครับอ่ะพิมพ์คำว่าจับคู่ให้ผมหน่อยเร็วเดี๋ยวผมจะเริ่มเขียนให้หกตัวนะครับดังแน่นอนผมบอกได้เลยผมการันตีให้นะครับอีกไม่กี่วันนี้ดังแน่นอนแต่วันนี้ทุกท่านมารู้ก่อนนะครับมาเห็นก่อนนะครับชอบเจ็ดเก้าสอง เจ็ดสองหกนะครับอ่ะมาพิมพ์คำว่าจับคู่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจับคู่ให้นะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะ อ้าว ชอบเก้าค่ะจับคู่ค่ะจับคู่เลยค่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจับคู่ให้นะนะครับ สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ จับคู่ค่ะชอบเก้าค่ะชอบเก้าจริงๆเก้าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เก้าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้โหถ้ามาจริงๆผมชอบเก้าสองมากนะนะครับ ผมชอบเก้าสองมากเลยนะนะครับถ้ามาเก้าสองนะครับ คือเฮเลยนะครับเพราะว่าผมให้ไปในชุด lottery นะครับชุด lottery ผมให้ไปแล้วนะนะครับเผื่อใครที่แบบอยากเห็นนะครับอยู่ในเพจหลักของผมนะครับผมให้ไปแล้วอันนี้เป็นเลขชุดตาราง นะครับจับคู่เลยครับจับคู่เลยโอเคนะครับพร้อมกันแล้วนะนะครับตัวแรกนะครับเจ็ดศูนย์ ผมไม่รู้ว่ามีคนชอบไหมนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดสองดังหรือเปล่านะครับถ้าไม่ถ้าไม่แน่อาจจะดังนะ นะครับ เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะนะครับมีคนชอบเหมือนผมด้วยนะครับมันเข้ามาห้างวดติดแล้วนะครับถ้างวดนี้มาอีกเป็นงวดที่หกนะ นะครับแล้วก็รอบหน้าผมจะมาให้อีกนะเดี๋ยวผมเขียนให้เล็กๆลงนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูเลยว่ามันเข้ากี่งวดแล้ว นะครับสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองชอบตัวไหนคอมเมนต์มาตอนนี้เลย นะครับชอบเจ็ดหนึ่งมากๆค่ะเจ็ดหนึ่งเลขใครเอ่ยน่าจะดังแล้วหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจนะนะครับ ผมไม่มั่นใจนะน่าจะดังอนุญาตวงไว้ให้เลยมีมองเห็นไหมเนาะอ่ะน่าจะไม่เห็นนะครับ อ่ะนี่นะครับ เก้าสอง เห็นไหมครับทุกท่านเห็นไหมเห็นตรงนี้หมดไหมนะครับ นะครับ สวัสดีค่ะนะครับคุณทองม้วนบอกว่าผมกดเข้าไปแล้วครับคุณเสรีนะครับ น่าจะเข้าได้นะเพราะว่ามีหลายคนเข้ามาแล้วนะครับ นี่ คนเข้ากลุ่มมาแล้วนะสามร้อยคนที่อยู่ตรงนี้นะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับให้รีบเข้าเลยนะครับคนเริ่มอจคะจับคู่แบบนี้อั้นไหมคะ อาจารย์คะจับคู่แบบนี้อั้นไหมคะนะครับเอาจริงๆเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองครับผมว่างนะฮะใครอยากถามอะไรถามมาได้เลยนะครับ คนดูสองร้อยสามสิบคนนะฮะ ขอบคุณค่ะอจขอสามตัวตรงสักงวดสาธุเนี่ยขอให้มันออกศูนย์เก้าสองนะครับ <laughs> ขอให้มันออกศูนย์เก้าสอง มันออกเก้าหนึ่งมาสั่นคุณสมชัยว่า เก้าหนึ่งแหละครับโอ้แต่ว่าเก้าหนึ่งก็งามด้วยเลยนะครับ แต่งวดที่แล้วเนี่ยมันออกสามสองสองแปดสามเนี่ย ยังมาออกตัวเดิมนะผมใช้คำว่าแบบนี้นะ ของงวดวันที่สิบหกเดือนสิงหาเนี่ยออกแปดสาม ของงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าก็ออกแปดสามนะครับไม่รู้ออกทำไมนะ นั่นไงพี่ว่าแล้วเพจหลักหายนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพจไม่รู้เป็นอะไรนะ ไม่เป็นไรนะครับผมยังมีเพจนี้อยู่นะครับก็ติดตามกดติดตามให้หน่อยนะ โอเคเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ